สวัสดีครับ วันนี้แพมก็จะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ LISA นะครับ ปกติแล้วแพมเนี่ยจะฟังเพลงสากลที่เป็นแบบภาษาอังกฤษนะครับ ฟังทางแบบที่ดังในอเมริกานะครับ เออใช้เออ YouTube Music เออเลือกเพลงในนั้นนะ ก็ไม่ค่อยได้ฟังไม่เคยได้ฟังเพลงที่เป็นเกาหลีเลยเอาจริงๆ ตั้งแต่เกิดมาก็ฟังแล้วก็แบบเหมือนจะรู้สึกไม่ค่อยชอบอะครับ แต่ว่าคือเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนน่ะใน Facebook ใน Twitter ใน ไอ จี ในทุกสิ่งทุกอย่างทั้งข่าวการเมืองทั้งอะไรมาหมดเลยเกี่ยวกับ LISA แบบเยอะมาก คือแบบไปไหนก็เจอแต่ LISA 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 เราก็เลยต้องมาดูหน่อยแหละว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวแพมจะมาดูว่าเออเพลงใหม่ของเขาเออยังไงคือยังไม่รู้จักชื่อเพลงเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ search ก่อนนะครับ ถ้าเรา search คำว่า LISA LISA แบ็คพิงนะครับ LISA แบ็คพิงอ๋อนี่ไงเจอมาแล้วครับแบ็คพิงเพลงใหม่ล่าสุดก็เจ็ดชั่วโมงที่แล้วครับ LISA LALISA เอ็ม วี นะครับ ก็เออเดี๋ยวเราพูดเรื่องอันนี้ก่อน คือรูปที่เห็นเนี่ยจะมีอยู่รูปเดียวที่แพมเห็นก็คือเป็นรูปที่ใส่ชฎาแล้วแบบสีทองทองอ่ะ คือแบบเราเห็นแล้วแบบ เออดูในกลุ่มการเมืองนะ <laughs> เราเห็นคนที่เป็นเขาที่เป็นสลิ่มอะแบบว่าแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยเนี่ยเขาก็แบบดราม่ากันอย่างเงี้ย แต่แพมคิดว่ามันมันออกจะแบบสวยอะแพมอยากให้แฟชั่นในบ้านเราอะเออแบบคือคนที่แบบว่าดูโบราณโบราณหน่อยรู้สึกเปิดกว้างกับแฟชั่นบ้าง เพราะว่าแค่ใส่ชฎาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่ามันจะแบบอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ย เอาจริงๆว่าแพมอยากให้บ้านเราแบบว่าใส่กางเกงนะหรือว่าชุดชั้นในแบบว่าแบบลายธงชาติไทยแบบว่าเซ็กซี่แบบว่าแบบคือแบบโชว์แบบบนแฟชั่นชั้นนำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคแพมเจอแล้วครับ LISA ตอนแรกตอนแรกค้นเออตอนแรกค้นมาน่ะไม่เจอเจอแต่แบบ reaction reaction เต็มแต่ไม่รู้ว่า เอ็ม วี ตรงไหนอะเพราะว่าตอนแรกค้นมาแล้วก็รอแล้วก็เลื่อนเลื่อน scroll ลงมาก่อน เออแพมก็เลยเลื่อนกลับขึ้นไปข้างบนโอเคเจอแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้เพิ่งดูครั้งแรกจริงๆ
내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어두워
ตอนนี้เจ็ดชั่วโมงสามสิบเจ็ดล้านแล้วนะครับ
새하얀 조명이 날
ก็คงจะปังจริงๆแหละเจ็ดชั่วโมงสามสิบเจ็ดล้านก็แบบเอาก็เยอะมากอ่ะ
번쩍 세 상 을 흔들어.
อันนี้ชุดเป็นแบบชุดแบบดูแบบญี่ปุ่นนะ รู้สึก ยังไม่เห็นที่เป็นรูปชฎานะครับ
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn burn burn. 그때 난 네 갈 증을 했어 White champagne Sip sip 나를 들이켜.
เออเพลงเลิศอยู่นะเพลงเลิศอยู่
그래도 저 높이 내 body 받 들어
ยังไม่มี รู้สึกว่าเพลงนี้ไม่มีภาษาเกาหลีเหรอ
To ring the alarm.
อุ้ยชอบอ่ะ
세 상에게 알려 내 이름 에다 입 맞 춰
เพราะฟังภาษาเกาหลีแล้วไม่รู้เรื่องก็เลยก็เลยไม่ฟังเพลงเกาหลีเลยแต่อันนี้รู้สึกโอเคอะ
Say la love me la love me call me la love me la love me.
เดี๋ยวพยายามจะฟังว่ามันร้องยังไงนะ <laughs> เอาจริงว่าฟังเพิ่งฟังครั้งแรกจริงๆ ไม่ได้แบบไม่ได้โกหกเลย
Love me la love me call me la
เออล่าสุดนะโอ๊ย
알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Baby, get the microphone, put it on speaker.
อันนี้เป็นชุดแบบว่าใส่สูท
I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low, protected like a barrier.
มาพร้อม กับ เอ่อหน่วยสวัสดิ์เหรอ
Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming gonna for my man, gonna catch a case, gonna be my hand.
แล้วแต่ ชอบอันนี้อ่ะชอบแบบว่าแบบ
Bam, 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 hit after hit though, that's the
เต้นแบบเต้น ยั่วบน
so I call him the Flintstones. Ring the alarm 세 상에 게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
เขาเรียกว่าโพอ่ะบนเสาอ่ะเลิศชอบอันนี้อ่ะรู้สึกว่าเซ็กซี่อ่ะ
Say la, listen, love me, la, listen, love me, hey. Call me la, listen, love me, la, listen, love me, hey.
อ่ะตอนนี้อันนี้งงนิดนึงนะคือว่าไม่ได้ฟังนานแต่ปกติที่รู้จักลิซ่าคือว่าจะมีแบบหลายๆคนใช่ไหมแต่อันนี้คือมีคนเดียว
알 잖아 attitude, 뭐 더 어 쩌 라고 The loudest in the room.
อันอันนี้แพม
Just say la, listen, love me,
แพมก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไร ขึ้นหรือว่าเขาออกเพลงคนเดียวหรอหรือไงอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
love me, love me, hey.
อันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้คือไม่รู้จริงเพราะว่าไม่เคยฟังเพลงเกาหลีเลย
뭐 더 어쩌라고
แต่เห็นแวบๆเห็นแวบๆแบบที่แบบเพื่อนเปิดเอ้ยเพื่อนเพื่อนเปิดหรืออะไรเงี้ย
The loudest in the 누구 와 또 비 교 못 해. 그래봤자 you gon' still love me.
อ๋อนี่ดู น่ารักน่ารัก
You need some L A L I S A.
เก๋ๆอะ
지금
เออนี่อันนี้ดูแบบว่าสีสันสดใสอะ
내 이름을 기억해.
แต่ชอบ แต่ชอบ music เกาหลีคือมันดูสดใสแล้วแบบสีมันสดดีอะอ๋อนี่ไงในรูปชดาเริ่มมาละเอาเป็นฉากนี้
Love you from L
แน่เลยอะที่เพื่อนเขาอัพกัน
You cannot see we 어떻게 하는 지 다 보 여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. LALISA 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 하늘 위 당당해. LALISA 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 저들은 날 원해. LALISA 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 catch me if you can. LALISA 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 LALISA.
อ๋อยังไม่จบ
Call me
ลาสิสิลา
알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고
โอ๊ยร้องไม่ได้อะ
Just say
ลาสิลาเมลาสิลา
call me
ลาสิลาโอ๊ย อันนี้เพิ่งฟังครั้งแรกจริงๆก็เลยแบบงงๆยังจับยังจับเนื้อไม่ได้ อันนี้จบจริง โอ้ยเลิศอยู่อ่ะเดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนว่าตอนนี้เจ็ดชั่วโมงนี้ผ่านไปกี่คอมเมนต์ อุ้ยหนึ่งล้านคอมเมนต์เลยอ่ะ คือแบบดังมากดังกว่าอารีนาแกรนเด้เลยมั้งเนี่ย แบ็คพิงปกติอันนี้เจ็ดชั่วโมงสามสิบเจ็ดล้านวิวนะครับ ถ้าเป็นอารีนาที่เราชอบอารีนาแกรนเด้เราล่ะแกรนเด้แกรนเด้สมมติว่าออกเพลงใหม่อ่ะ วิดีโอ เพลงใหม่ยังไม่เห็นมีอ่ะ ก็ position เออ position life performance ถ้าสมมติเป็น music นะครับ music music เอาโดจาแค่ก็ได้เลยนะแกนเด้สามสิบสี่บวกสามสิบห้ารู้ไหมว่าสามสิบสี่บวกสามสิบห้าคืออะไร ก็สามสิบสี่บวกเป็นอะไรมาบอกให้ดูเป็นหกสิบเก้าตลก <laughs> ก็คือหกเก้าถ้าหกเก้าก็เจ็ดสิบล้านวิวหกเดือนที่แล้ว แต่อันนี้คือเพิ่งแค่เจ็ดชั่วโมง ได้สามสิบเจ็ดล้านวิวแบบเยอะอลังการมากเลย ก็อันนี้เป็นเพลงแรกจริงที่เราฟังแบบตั้งใจฟังเพลงเกาหลีจริงจังนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย